เฮียหลงไม่อยู่เหรอบัง
หายไปไหนมาดิไม่ว่างเหรอ
ไปอยู่กับพี่ดำมาครับ
จะตายแล้วนะ
ใช่เหรอ
ไปไหนเนี่ยเปม
รถใครอะรถมึงเหรอ
เออ
รถผมครับ
เลข13ไหมมาบ่ายสาม
เฮ้ยเฮียโคตรแรงเลย
แรงกับพ่อมึงสิไอสัตว์เอาชนไอเฮีย
เฮียโคตรแรงแรงไอเกียร์ดูดิแรงจัด
ไอเปม
เฮียไม่มีเบรกเหรอวะ เฮีย
บัญชีดิ
เชี่ยเมื่อกี้เขาเป็นที่อะไรไม่รู้เมื่อกี้เออเลยอ่ะ
บังดูไอเปมมา
เอ้าโอ้เฮียแรงจนดับ
มึงเรียกช่างด้วยไอสัตว์
มันบอกคอมพังเลยเหรอเมื่อกี้
เรียกช่างด้วยไอเปม
ช็อตมันก็แล้วกูรู้ว่าจอฟ้าไม่ฟ้าไม่ค้า
กูบอกให้มึงเรียกช่างไอสัตว์ เด็กเหี้ยจริงๆมึง
มีข่าวสารว่าเหมือนไอ้หลงจะไปเล่นวาโล
จริงอ่ะ
เย็ดแค่
เอาเข้ามาไม่ใช่ตอนเนี้ย
ไม่แล้วทำไมถึงเขาอยู่ดีไปเล่นวะ
จริงยืนยันจริง
แล้วตอนแรกบอกจะคุยกับกู
ก็มีผู้หญิงไง
<laughs>
ตรงจะอ้อมทำไมจะอ้อมทำไมก็สุดท้ายเขาคนก็ไปตามหากันอยู่ดี
อ๋อเหรอ
เออนี่เรื่องจริง
<laughs>
งั้นก็แค่พวกเราก่อนก็ได้
บางนะถ้าไม่จ่ายคือกูกระทืบเลยนะ โอเคเปล่า ไอติ๊บโอเคเปล่า แกงนุ่มนิ่มอ่ะ
ก็ลองดู
ก็
ไอ้เหี้ย ไม่กระทืบหรือไม่กระทืบเนี่ยงงหมดแล้วพอคุณจะกระทืบ
ทำก็ทำไม่ได้อะไรผมไม่ได้ว่า ผมจะทำอะไรได้พี่ก็ไปกระทืบเขาสิ
ทำไมวะ
มัน พี่เฉินมันไล่กระทืบอยู่ที่ตู้อะโทนี่เมื่อวานอะ
เขาเลิกกระทืบพี่เฉิน
ภาพมันดูมันโดนไล่กระทืบนะ
ใช่
มันอยู่คนเดียวนะอย่าลืม
เออวะกูลืมโทษทีกูใช้คำพูดผิดดีกว่า
ไม่มันมี
ไม่แล้วเขา
โดนกระทืบเรื่องอะไรอ่ะ
โดนใครกระทืบ พวกไหนวะแป๊บนึง
เจแพทเล่าให้กูฟังว่า เจแพทอะไปยืมตังค์พี่เฉินมา แล้วพี่เฉินไปทวง เออแล้วพี่เฉินไปทวงแล้วเจแพทไม่ยอมคืน ก็เลยแบบมีปากมีเสียงกันเลยมั้ง
ขนาด
ตอนนี้ได้ข่าวว่า15-1ป่ะ
เมียกับเพื่อน
อ่ะบัง
น่าจะ15-1มั้ง
15-1
ก็เมื่อคืนพวกไอ้นั่นน่ะพวกเดียวทามตีโอ๊ตอยู่ที่ตู้พี่เฉินก็แทงหมดเลย
15 คนเรียกทำมี15เลยเหรอ เชี่ย
แล้วก็มีวินเข้าไป
ครับปี
เดี๋ยวนะ
เขาอยู่ลานสเก็ตเขาคือ
ทำอะไรคะ
วิบี
ครับ
โอเค
บีบูบา
เบบี
ต่อ
ไอตีฟเรื่องดิส
ไม่ได้พูด
ก็เรื่องเนี้ยผมแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะ ว่าสมมติถ้ามันเครื่องขั้นหนักแล้วอะ เราจะยังไง แต่ตอนนี้ผมก็เห็นว่าเฮียผมน่าจะไหวอยู่นะ
ฮะ
มันสนุกของมัน
รู้แต่ไอเฮีย15 คนไอโทนี่
ก็เดี๋ยวต้องรอดูคืนนี้อีกคืนมั้งครับ แต่ผมแค่จะบอกทุกคนไว้ก่อนนะ
ไอเฮีย15-1นะเว้ย
เพราะถ้าจะปกป้องคนกันเองได้อะ เราก็ต้องตั้งแก๊งหนึ่งมา เพื่อปกป้องพวกเราเอง
ก็ว่าอยู่เมื่อวานเขาโทรมาขอบัตรอันเจลเขาบอกทะเลาะวิวาทนิดหน่อยเขาพูดว่านิดหน่อยเขาพูดกูเงี้ย
ไอ้สัตว์จากในรูปไม่นิดหน่อยแล้วนะ
แต่ถ้า
คือเมื่อคืนเห็น
แต่พอกูฟังนี่ไม่นิดนะ
มัน โดนพยายามฆ่า ที่มันโดนจับอะที่พี่เห็นอะ พยายามฆ่า
ใช่
เขาบอกโดนคือเขาเอาบัตรอันเจลไปให้ครึ่งชั่วโมง ผมเอาไปให้ตำรวจ
คันขาวคันขาวไอ้ตัน กล่อง NG เก็บตังค์ที่เกียร์
ที่ไม่มีกล่อง
ก็มีกล่องหมดติดลบแล้วเนี่ย
เอากล่อง EC
EC ตอนเช้าเขาบอกหมดแล้วเหมือนกัน
ผมก็ได้
NTR NTR
หมดแล้วติดลบ
NTR ติดลบ
เออเฮียกล่องหมดทุกคนเลย
จ่ายเงินเต็มซะ
บ้าน
หมดจริงหมดจริงอันนี้หมดไม่ได้
มึงได้กล่องหมดอ่ะ
หมดแบบหมดอ่ะโอ้ยแก๊งผมใช้เวลาอาทิตย์ละ500 600อ่ะ
เออไอ้เหี้ยตอนอยู่เหมือนกันโอ้โหหนักเหมือนกัน ไอ้เหี้ยเปรมไง
กูเหี้ยอะไรอีกอะไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีกูอีกแก ไอ้สัตว์ กูว่ากูยืนเฉยๆเงียบๆนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงกับตัวใช้กล่องเลยเปรมใช่
ตีเถอะ
จี๊บถูกปะ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่ผมผมไม่ค่อยเบิกรถ
เลขอะไรกับตันเลขอะไรเท่าไหร่
196ครับ650ครับ
ขับรถตั้งแพงจะไม่มีตังค์ซ่อมได้ไง
โคตรแพงเลยเหี้ย650
ความมีกล่องโคตรแพง
เหี้ยโคตรแพง
ไอ้บ้างคิดว่าไงเรื่องนี้
คือถ้ามันเป็นถ้าพูดเหมือนแบบ ในนามเพื่อนอ่ะก็อยากช่วยอ่ะ
มองไปตรงข้างก็แฟนเหรอ
ไม่กูก็นึกว่าเรื่องนิดหน่อย
ใช้คำว่าอดีตแฟนดีกว่าแต่ใช้คำว่าแฟนเจ็บเพื่อนที่เจ็บทิป
ผมไม่ได้เจ็บ
นี่ว่าคนเคยรู้จักเหรอ
ผมโอเค
มึงโอเคมึงไม่โอเคเสียงมึงไม่โอเค
แต่ถ้ามันแย่จริงพวกมึงเอากูเอาด้วย
ก็ต้องดูวันนี้ป่ะโทนี่
ถ้ามันแย่จริงอ่ะ ผมก็คงให้บังนั่นแหละ แต่ถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงๆอ่ะ แล้ว NTR ของบังล่ะ
เรื่องแก๊งพี่ไม่ต้องห่วง พี่หาทางออกมาละ
โอเคถ้าบังบอกว่าฟังกับบังก็เคลียร์ทางออกไปแล้วก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาส่งข่าวไปว่ายังไงกันแน่
ถึงที่พี่จะออก NTR ก็ไม่ได้ยุบเว้ย
แต่เมื่อกี้น้องๆแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว แล้วใครจะรับ NTR ดูแลต่อได้หมอยัง
เดี๋ยวเรา
อะไรนะ
ใครรับ NTR ไปดูแลต่อ
สคูต
สกอต
พี่ชามปะ
พี่จะให้เงินมันล้านหนึ่ง รถ GTB คันหนึ่ง แล้วก็ของเตรียมวุธ100
ใครเป็นไร
ชุด
อืมก็คือให้ตั้งต้นเลยล่ะใช่ไหม
อืม
ก็ดีครับบาง
เป็นไรเป็น
ผมก็ได้รถคันใหม่นะ
ผมมา
เป็นไร
ครับ
ก็นั่นแหละเรื่องที่ผมจะคุยก็มีเรื่อง
ไม่ก็อยากได้รถคันใหม่พอดีเลย
ก็มีก็มีเรื่องนี้แหละ เพราะผมว่าถ้าสมมติถ้า เราจะปกป้องกันเองอ่ะ มันก็คงต้องเป็นแบบเดิม ที่ไม่มีใครมารังแกคนของเราได้ หรือคนในครอบครัวเราได้
แล้ววันนี้เราจะทำไง
ยกเว้นคนของเรากำลังแกล้งกันเองเหมือนที่พี่โดนอยู่
อันนั้นเป็นสีสัน
แต่มันติดอย่างเดียวเว้ย
อ๋อ
คือเราไม่รู้ว่า อะไรคือ คำว่าไม่ไหวของมันอะ มึงเข้าใจปะเข้าใจพี่ปะ
ถ้าจะไม่เข้าไปถาม
ผมเข้าใจแต่ไม่ต้องห่วง
เพราะว่ามันต่อให้มันก็รู้ว่าถ้า
ไม่รู้ดี
ถ้ามันไม่ไหวอ่ะใช่
มันไม่ตามมันไม่พูดอยู่แล้วมันไม่พูดอยู่แล้ว
เรารู้นิสัยมันอยู่แล้วว่าถ้ามันไม่เรามันไม่เคยเอ่ยปากอยู่แล้วอะ
ก็วันนี้เตรียมตัวไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะมีโทรศัพท์ไปหาทุกคนแล้วก็
ถูก
เดี๋ยวเราจะมาเรียกคุยกันอีกที แต่คงเป็นช่วงดึกที่ผมจะเรียกคุยนะ เพราะผมอยากจะเห็นด้วยตอน
คนอย่างเขาเคยบอกว่าไม่ไหวหรอ
มันเข้ามา ผมก็คงไม่บอกอะไรมันหรอก แต่ถ้ามันเกินตัวไปอ่ะ เราก็ต้องยื่นมือไปช่วย
เราดูเอาแล้วกัน เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่มีทางเอ่ยปากหรอกว่าไม่ไหวอ่ะ
เรารู้นิสัยมันอยู่แล้วไอ้เกียร์เพื่อนมันไม่เคยเอ่ยปากอยู่แล้ว
เออก็ดูสถานการณ์เอาเดี๋ยว
ปากมันแข็งอยู่แล้ว
ใช่
แต่เรื่องนี้ที่ผมมาคุยอ่ะเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ถ้าบางวางแผนไว้หมดแล้วข้างหน้าผมก็โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่ติดอะไรละมันก็ไม่มีปัญหาอะไรในหัวผมละ ก็เดี๋ยวแค่
เรื่องแก๊ง NTR สบายใจได้เพราะว่าสกอต รับช่วงต่อถ้าพี่ออก
ดีแล้วเราก็ยังโคกันได้อยู่ ได้ step เดิมได้ แต่ผมก็ไม่อยากให้ยุบไงก็ดีแล้วที่บังทำต่อแล้ว ช่วยๆกันไปพี่ชายผมจะได้โตด้วย ให้เขารู้หน่อยว่าการเป็นผู้นำคนเป็นยังไง นั่นแหละบางวันนี้ ผมจะโทรหาทุกคนแล้วก็ส่งข้อความว่ายังไง น่าจะคืนนี้ครับ
โอเค ฝากรูปหน่อยแล้วกัน
ได้ตามนี้ครับแยกย้ายได้เลย
โอเค
เจอกันน้องชายเจอกันที่เกียบ
ครับ
เจอกัน
Let's go.
เราอะ ไม่ได้ตั้งแก๊งมาเพื่อตีใคร แต่เราอะ ตั้งแก๊งมาเพื่อ ไม่ให้ใครรังแกคนในครอบครัวครับ
ต้องออกฟู้ดอะสิ
มาดิ คนช่างมีคน
เจียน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  เจียนหน้า
เหล็กรับอยู่ปะครับ หรือไม่รับแล้วตอนนี้
รับฝากกล่องใช่ไหมครับพี่โทนี่
ใช่ครับรับอยู่ปะ
วันจันทร์ครับพี่โทนี่
วันจันทร์โอเคครับได้
โอเคครับ
อาจารย์อันนี้ไม่มีกล่องฮะจัดการให้หน่อย
เกหน้าเช้ารับเลยรถพี่โทนี่
ครับ
เท่าไหร่ครับ ไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่อง550ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้กัปตันต้องรถหน่อย
เออเหี้ย บีอยู่ไหนครับ
ฮัลโหลค่ะวาย
บีอยู่ไหน
หนูอยู่ทะเล
ฮะ
ก็เขาไม่มีอะไรทำก็บีไม่ว่างเขาก็ให้ขับรถเล่น
อยู่ไหนมาให้มาหาเขาไหม
ได้อยู่ไหน
มากระดาษกระดาษเหลืองมาที่เดิม
ได้เลยได้เลยค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรเอาอย่างเงี้ยแหละ